มาโค้งนี้หมอบเลย อาร์ต หมอบเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับกับช่อง เอ๊ะ racing นะครับวันนี้ผมก็จะมา ทำการ top speed นะครับกับเจ้าเวฟร้อยคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือผมเปลี่ยนสเตอร์จาก สิบสาม สิบสาม สามสอง นะครับตอนนี้เป็น สิบสี่ สามสอง นะครับก็คือมันมันผมว่ามันไหลได้ดีกว่านะแต่ว่าผมน่าจะอัดคลิปช่วงนั้นไว้นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมดับหน้าจอไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ ใส่กระเป๋าดีๆนะครับ อ่า ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นหน้าไมค์หรือเปล่า หน้าไมค์มันก็รวนๆนิดนึง นะครับ วันนี้ผมก็จะพาไป ลอง top speed แถวช่องเขานะครับเพราะว่ามันไม่มีบ้านคนนะครับ อาจจะไม่ได้หมอบมากนะครับพอดีติด ติดไอ้กล้องนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อ่า ถ้าลมเข้าขออภัยนะครับเพราะว่าผมอาจจะ จับเอาไมค์เข้าไม่ดีนะครับก็เลย อาจมีลมเข้านิดหน่อย นะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อตอนนี้ผม ย้ายจาก ช่องเก่านะครับมาช่องใหม่อีเมลใหม่ย้ายมาทั้งหมดยกคลิปอะไรนะครับก็เลย ยังมีคลิปเก่าให้ดูอยู่จากคลิปเก่าที่ว่าผมว่าจะปิดช่องนะครับผมทำการย้ายคลิปแล้วผมได้ delete คลิปนั้นไปแล้วนะครับก็คือต้องขออภัยนะครับผมก็กลับมาเปิดเหมือนเดิมได้แล้วนะครับแต่ว่าเป็นคนละอีเมลกันคนละ ช่องกันนะครับเป็น ถ้าเกิด อันเนี้ย ผมย้ายมาจาก YouTube ส่วนตัวเป็น YouTube แบนนะครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมทุกท่านจะเห็นว่านะ หน้าใหม่หรือสูงไปหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ถึงสี่แยกเขาชนแล้ว อ่า เนี่ยหน้าไมค์มันออกแนว รวนๆนะครับ ก็ผมไม่ค่อยได้ดูหน้าไมค์หรอกเพราะว่าผมมองแล้วว่ามันรวน มันออกรวนๆ ไปกันเลย เนี่ยครับทางช่องเนี้ยเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นของแก่งกอใหญ่ถ้า ว่างยังไงเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมที่ว่าไม่ได้อยู่โซนนี้นะครับมาเที่ยวแก่งกอใหญ่นะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆโซนนี้นะครับ ก็จะพาเที่ยวง่าย ก็เริ่มมาอัดอันนี้คือนั่งขับนะครับก็คือ นั่งขับไป แต่ผมชอบ feel นี้ว่ะ เวฟร้อยคือแม่ง คือซีซีแม่งน้อยเว้ยแต่แม่งขับผมว่าขับมันนะ มันมันมันอืดจริงแต่มันขับมันอะคุณผู้ชมเข้าใจไหม มันได้ feel ของเวฟร้อยอะ ผมก็บอกไม่ถูก ก็เดี๋ยวผมว่าจะไปอัพลูกแต่ยังไม่รู้ตอนไหนนะครับผมว่าจะซื้อลูกใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้เล็งๆเป็นลูกของไมตอนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องรถ top speed กันเลยดีกว่า ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่นะครับแต่มันอาจจะล้วนๆมั่ง นะครับแต่ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า มาโค้งนี้หมอบเลย อาร์ต หมอบเลยนะครับ คือแม่งรถมันไม่แรงนะแต่แม่งได้ feel ดีนะผมชอบ ผมชอบเลยแหละ ข้างหน้าก็จะเป็น รถนักศึกษานะครับ ก็ของเทคนิคแม่วงนะครับ ก็ผมมาแค่นี้นะครับ มา top speed พอดีทางทางอื่นมันเป็นเนินๆนะครับผมก็เลย ไม่ทำเดี๋ยวเรามาดู top speed นะครับเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ได้เจ็ดสิบแปดโอ้ทำไมมันเน่าอย่างวะ ผมว่าแม่งแปลกๆนะครับ แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวที่เน็ตหรือเปล่า ปกติแม่งมันขึ้นเก้าสิบนะครับเก้าสิบห้า ที่ผมลองมานะ แต่ทำไมรอบนี้มันได้แค่เจ็ดสิบแปดหรือทางมันสั้นไปก็ไม่รู้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันต่อเลย คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยว่างนะผมว่าจะกลับไป ล้างรถต่อ ก็มากลับกัน อ่า อันนี้เกียร์สองนะครับ ได้หกสิบห้า ครับ รถผมไม่ได้แรงอะไรหรอกครับแต่ว่าเอาไว้ขี่จากจุด A ไปจุด B ได้นะครับจาก บ้านมาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอาไว้ขับหนุกๆนะครับกับ ขับเดินทางได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความเร็วกับเวฟร้อยนะครับ มันขับสนุกหมาหมา โอ้ย น่ากลัว เนี่ยไม่ชอบหมาเลย คลิปนี้ผมก็ top speed แค่นี้แหละครับ เดี๋ยว ผมจะ top ไกลๆให้นะครับ ถ้าผมมีถนนแต่ว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีถนนที่ว่าแบบตรงๆนะครับ มันเป็นถนนแบบยังไงอะ คือว่าถนนมันเป็นลูกคลื่นอะคือมันเป็นโซนเขาอะครับ ก็เลย ไม่อยากจะอันนี้มาก อ่ะบ้านคนละก่อน แต่เขาจะด่าหัวนะครับ ขี่ไปขี่มา คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับ ก็ พาคุณผู้ชมชม แบบเพียวๆสดๆเลย เพียวๆเลยละกันนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามา ชมนะครับ ก็ฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก คุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ยอดซับผมเพิ่งเจ็ดสิบ เก้าเองนะครับ ก็อยากให้ ทุกคนนะครับเข้ามาติดตามเยอะๆนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากด้วยกัน ฝากด้วยแล้วกันนะครับ อ่าเด็กเทคนิคนะครับ นี่ก็รถแรงทั้งนั้นเลยนะครับ เราไม่ยุ่งนะครับ รถแรงครับ ผมสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ดังผมดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งแน่นอนครับคันนี้ ผมบอกเลยดังแต่ท่อล้อไม่วิ่ง อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ มันก็ได้แค่นั้นแหละ ครับ แต่ผมชอบฟิลนี้มากเลยเวฟร้อยมัน ไม่แรงแต่ไม่ขี่หนุกดีว่ะ ที่ผมไม่ขายเวฟร้อยนะครับ คือแม่งแบบ วันนึงผมมีเครื่องร้อยห้ามีตังค์ซื้อเครื่องร้อยห้าว่าจะเอาเครื่องร้อยห้ามาหมกนะครับ ก็ แบบเผื่อพวกขิงไง ก็นะ ก็เดี๋ยวผมก็ขอเก็บตังค์ก่อนละกันนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมทำ เวฟร้อยคันนี้เครื่องร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ ทำลงทำลูกอะไรหรือว่าจัดอะไรอะไรมา ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ ช่วยกันกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ เอออย่างน้อยก็มีคนดูครับ ผมจะได้ทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ถึงบ้าน เดี๋ยวเรามาดู gps นะครับ ว่ามันมีเพิ่มมีลดอะไรไหมเมื่อกี้ไม่ได้หมอบมาเลยนะครับ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ได้แปดสิบหกนะครับ ก็คงจะได้เท่านี้แหละนะครับ ผมว่ามันอาจจะได้เก้าสิบนะ ถ้าเกิดทางมันไกลๆ อันนี้ทางมันอาจจะใกล้ไปนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามกับช่องเอเวฟร้อยเอ้ย ขออภัยครับกับเอ racing นะครับ พอดีเปลี่ยนช่องแล้วผมยังลืมอยู่ เนี่ยครับ เดี๋ยว เนี่ยผมใช้ท่อใบนี้ไปใช่ไหม ตอนนี้รู้สึกท่อมันจะเน่าๆแล้วนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ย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 ตรงนี้ผมขอนอกเรื่องนะครับ กับการ top speed อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไทเทเนียมนะครับ แต่ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นไทเทเนียมหรือว่าดำ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบเหมือน เหมือนสนิมอะครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ผมก็ขัดแล้วขัดอีกนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีวิธีอะไรที่ว่าแบบมันไม่ขึ้นสนิมก็แนะนำกันมาได้นะครับ ส่วนพักเท้านี่ผมว่าจะพ่นสีนะครับ ก็ฝากชมแล้วกันนะครับ ว่าผมจะพ่นแบบยังไง ผมจะพ่นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ย ลองดูนะครับว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดติดตามอีกรอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ